ทุกคน ลงเรือลำเดียวกัน เพราะฉะนั้น ต้องทำความคิดความเห็นให้มันตรงกัน ความคิดความเห็นที่มันจะตรงกันได้ เราก็ถือเอาธรรมวินัยเป็นหลัก ถ้าไม่เอาธรรมวินัยเป็นหลักแล้ว เรื่องความคิดความเห็นนี่จะไม่ตรงกันเลย ตรงกันได้เป็นบางสิ่งบางอย่าง บางอย่างก็ไม่ตรง อย่างนี้แหละ เมื่อเรา ต่างคนต่างก็โน้มรับเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไปปฏิบัติตาม โน้มรับเอาพระวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ ไปปฏิบัติตามให้เต็มความสามารถของตน ผู้ใดอยู่ในเพศไหน มันก็มีวินัยข้อบังคับกายวาจาอยู่ทุกเพศ ทุกภูมิ ตลอดถึง เพศฆราวาสอย่างนี้นะ ก็มีวินัยของฆราวาส แต่ว่าส่วนมากมันไม่ค่อยน้อมรับเอาไป ปฏิบัติตาม วินัยของฆราวาสก็ดี ก็อะไรแล้ววินัยของฆราวาสก็ศีลห้า วินัยของผู้นุ่งขาวห่มขาว ก็ศีลแปด เนี่ย วินัยของสามเณรก็ศีลสิบ กับเสขียวัตรอีกเจ็ดสิบห้าข้อ วินัยของพระภิกษุสงฆ์ ก็ พระปาติโมกข์ หรือว่าสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ กับเบ็ดเตล็ดอีก ซึ่งเกี่ยวกับอาบัติทุกกฎบ้างทุกภาสิทธิ์บ้าง ไม่ได้นำมาสวดทุกกึ่งเดือน อันหมู่นี้มีอยู่ เราต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจวินัยเหล่านี้ แล้วก็พยายามปฏิบัติตาม โดยความเต็มใจจริงๆนั่นเนี่ย เพราะว่าการที่บุคคลเรา จะไม่ถึงซึ่งความสุขความเจริญใดๆ ในโลกนี้ก็ดีโลกหน้าก็ดี ก็เพราะเหตุว่าไม่ได้สำรวมในวินัย ไม่ได้ประพฤติตนให้เป็นธรรม นี่แหละ มันเป็นเหตุนะ เมื่อไม่เคารพต่อวินัย แล้วมันก็ไปทำบาปกว่านี้นั่นเอง เพราะถ้าหากว่าทำนอก วินัยออกไปแล้วเป็นบาปนั่นเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น ถ้าประพฤติกายวาจาอยู่ในกรอบแห่งวินัยนี่ ของตนของตนแล้วเนี่ย ผู้นั้นไม่ได้ทำบาป เมื่อไม่ไม่เมื่อไม่มีบาปติดตัวไปแล้ว ถ้ายังเกิดอีกอยู่มันก็เกิดดี นี่นะ มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อะไรเพียบพร้อมไปหมด อานิสงส์แห่งความดีที่ตนกระทำ บาปกรรมไม่ได้ไม่ได้สร้าง มันก็ไม่ได้ไปทำลายความสุขของผู้นั้น เพราะผู้นั้นทำแต่ความดี นั่นแหละความเห็นเหล่านี้นะ ต้องให้มันตรงกันสำหรับชาวพุทธทั้งหลายนะ ต้องพยายามทำความคิดความเห็นนี้ให้ตรงกัน ก็จึงจะชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทเดียวกัน คำว่าบริษัทสี่นี่ ก็หมายเอาภิกษุสามเณรทายกทายิกา นี่รวมเข้าก็เป็นสี่เรา สี่เรานี่แหละต้อง ลงเรือลำเดียวกัน คือหมายความว่า เราเพียรพยายามสั่งสมบุญกุศล อย่างเดียวกัน เพียรพยายามละบาปอย่างเดียวกัน ไม่ใช่แตกต่างกัน แต่ว่ามันก็แตกต่างอยู่บ้างแหละ อันบาปของพระภิกษุมันก็มี ส่วนหนึ่ง บาปของสามเณรก็มีอยู่ส่วนหนึ่งบาปของ ทายกทายิกามันก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าบาปที่เป็นหลักแท้ๆหลักใหญ่แท้ๆก็มีอยู่ห้าประการ ได้แก่ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกามุสาวาท ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนหมู่นี้ อันนี้เป็นหลักของบาป หลักใหญ่แท้ๆอันนี้นะ ดังนั้น ทุกเพศทุกคนทุก ชั้นทุกภูมิต้อง เป็นผู้เว้นจากบาปเหล่านี้ ให้ได้ เมื่อเว้นจากบาป เหล่านี้ได้แล้วก็เว้นจากบาปส่วนอื่นๆซึ่งเป็นข้อบัญญัติประกอบ ประกอบกับบาปห้าอย่างนี้แหละ มันมีอยู่นี่ข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เช่นบัญญัติประกอบเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ หมู่นี้นะ ฆ่าสัตว์นี่ ก็เช่นฆ่าสัตว์มนุษย์ ถ้าแกล้งฆ่าสัตว์มนุษย์ให้ตายอย่างนี้ ก็เป็นโทษหนักขาดจากความเป็นภิกษุอย่างนี้แหละ ถ้าฆ่า สัตว์อมนุษย์ เช่นพวกนาคพวกครุฑพวก อสุรกายอะไรหมดเนี่ยเป็นอาบัติทุลใจ ถ้าฆ่าสัตว์เดรัจฉานธรรมดานี่เป็นอาบัติปาจิตตี เรื่องฆ่าสัตว์มันก็มีโทษลดหลั่นกันลงมาอย่างนี้แหละ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ได้เจตนา ไม่เห็นมันแล้วไปเหยียบมันตายบอก อะไรอย่างนี้นะเรียกว่าทำทำอะไรลงไปแล้วสัตว์นั้นตายโดยไม่ได้เจตนาไม่ไม่เห็นไม่รู้ อย่างนี้มันก็ไม่เป็นบาปเป็นโทษ ไม่ว่าใครๆไม่ว่าเพศไหนเหมือนกันหมด ศีลข้อนี้นะ เป็นอย่างนั้น เช่นพุทธบัญญัติห้ามไม่ให้ขอ สิ่งของจากญาติโยมชาวบ้านที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องกันไม่เขาไม่ได้ภาวนาไว้ หมู่นี้นะก็เป็น บัญญัติอนุโลมเข้ากับอทินนาทานนั่นแหละ เป็นอย่างนั้น ต้องให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นจึงว่าบาปใหญ่แท้ๆหลักหลักของบาปใหญ่แท้ๆมันมีอยู่ห้าประการนั่นเอง พุทธบัญญัติทั้งหลายก็ออกมาจากหลักห้าประการนั้น ดังนั้น ผู้ที่เป็นชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม ก็ต้องยินดีน้อมรับเอาศีลอันนี้เอาวินัยนี่ไปปฏิบัติตาม ไม่ล่วงเกินทางกายทางวาจาเลย ถวายชีวิตบูชา พระวินัยพุทธบัญญัติต่างๆเหล่านี้ ด้วยความเต็มใจจริงๆเราถวายชีวิตบูชาคือปฏิบัติตามนี่นะ แล้วก็ไม่มันดีกว่าที่เราจะปล่อยให้มันแก่เจ็บตายไปเปล่าๆดีกว่าที่ปล่อยให้ กายวาจาประพฤติเหลวไหลไป ทำบาปกรรมเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวร ติดตัวไป จะได้เสวยทุกข์ทนทรมานไปในการข้างหน้านี่ ผู้ที่ทำบาปก็ตายเหมือนกันผู้ไม่ทำบาปก็ตายเหมือนกัน แล้วจะเอาทางไหน นั่นแหละผู้มีปัญญามันก็บอกว่าไม่ทำบาปนั่นแหละดี เพราะว่าตายแล้วมันจะไม่ได้ไปสู่ทุกข์มันจะไม่ได้เสวย ทุกข์เป็นผล บุคคลทำบาปก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน แต่ว่าผลที่จะได้รับต่อไปเบื้องหน้าก็คือความทุกข์ เพราะบาปมันจะติดตามสนอง อำนวยความทุกข์ให้ต่อไป นี่มันเป็นอย่างนี้อันชีวิตของมนุษย์เรานี่นะ ไม่ใช่มันเกิดมาลอยๆมันมีเหตุมีปัจจัยนำมาเกิดขึ้น แต่ คนธรรมดาสามัญนี่ ไม่สามารถที่จะรู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี้ได้ มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นแหละ พระองค์ทรงรู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี้ได้ตามความเป็นจริง และจึงได้นำมา แสดงแนะนำสั่งสอนให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจ สำหรับผู้มีปัญญาผู้มีบุญวาสนา ได้ฟังแล้วก็เข้าใจได้ทันที ว่าบาปเป็นอย่างไรบุญเป็นอย่างไรเนี่ยเข้าใจได้ชัดเลย เมื่อเข้าใจได้อย่างนั้นแล้วเพื่อนก็ไม่ทำบาปแล้ววันนี้ เพื่อนก็ทำแต่บุญนะ คนมีปัญญาคนฉลาดมันเป็นอย่างนั้น คนไม่ฉลาดแล้วคนบุญน้อยนะ กิเลสหนาเนี่ย ท่านแสดงธรรมให้ฟังนี่ ไม่รู้ไม่ชี้เลยไม่สนใจ ที่จะคิดจะพิจารณาตามเลย เพราะว่ากิเลสมันหนามันปิดบังปัญญาไว้หมด คิดอ่านอะไรก็ไม่ออก เพื่อนแสดงเหตุผลอะไรให้ฟังก็ไม่เข้าใจ เป็นอย่างนี้คนบุญน้อยคนปัญญาน้อย คนกิเลสมาก เหตุฉะนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงเปรียบคนในโลกนี้ไว้ เหมือนกับดอกบัวสี่เหล่านั่นเองนะ ผู้ที่ไม่รู้แจ้งในบาปบุญคุณโทษได้นี่ พระองค์เจ้าเปรียบไว้เหมือนกับ หน่อบัวที่มัน ที่มันงอกออกมาจากเง่าของมัน ใหม่ๆนั่นนะ มันมีเปลือกตมหุ้มห่ออยู่ คอยแต่จะเป็นอาหารของเต่าของปลา อยู่อย่างนั้นไม่แน่นอน นี่พวกจำพวกที่ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนี่ ก็หมายความว่า พวกที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนี่ มันก็มีแต่จะนำตัวเองไปทำความชั่ว ให้มากขึ้นโดยลำดับนั่นเอง อันซึ่งมันจะมีปัญญาทำความดี ให้เกิดมีแก่ตนนั้นนะว่าได้น้อยเต็มที เป็นอย่างนั้น พวกนี้ท่านเรียกว่า อภัพพะบุคคล แปลว่าบุคคลผู้ไม่มีวาสนาที่จะได้ มรรคได้ผล ที่จะได้ไปสวรรค์นิพพาน กับเพื่อนผู้มีบุญญาบารมีแก่กล้านั่นได้ ท่านเรียกว่าเป็นคนเป็นคนอาภัพก็ว่าได้ มันเป็นอย่างนั้น จำพวกที่สอง เปรียบเหมือนดัง หน่อบัวที่มันโผล่ขึ้นจากเปลือกตมมาแล้ว แต่มันยังจมอยู่ในน้ำนั่น นั่นแหละ แต่ก็หลายวันกว่ามันจะโผล่ขึ้นมา พ้นจากน้ำได้นั่นนะ อันนี้ก็เทียบได้ครับ บุคคลจำพวกมีบุญวาสนาบารมีพอสมควร แต่ เมื่อมาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ในขณะที่ฟังธรรม ก็รู้ตัวได้ว่าตนนั้นมีบุญยังน้อยอยู่ จำเป็นตนจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้ เจริญมากๆขึ้นไปโดยลำดับ นี่คนจำพวกนี้นะเมื่อได้ฟังธรรมแล้ว ต่อจากนั้นก็ได้ขมักเขม้นทำกุศลคุณงามความดี พยายามเว้นจากกรรมอันชั่วต่างๆนี่เทียบได้กับ บุคคลผู้ที่มาได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างสมัยทุกวันนี้ก็ดีแหละ ได้ศรัทธาเลื่อมใส รู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็พากันลงมือปฏิบัติกัน ไปเรื่อยๆปฏิบัติ อย่างไรมันก็ยังไม่ได้มรรคได้ผลอะไรเลย นี่จำพวกนี้นะเป็นอย่างนั้น จำพวกที่สาม อันนี้เปรียบเหมือนอย่างกอบัวที่มันงอกงามเจริญขึ้น มันใกล้จะได้ ใกล้จะพ้นจากน้ำแล้ว นี่ท่านเปรียบไว้เหมือนกับ บุคคลบางจำพวก ที่มีบุญวาสนาบารมี แก่กล้ามากพอสมควรทีเดียว คนเหล่านี้นั้น พอได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงแสดง ชี้แจงเหตุผลต่างๆให้ฟัง แล้วอย่างนี้จบลงนี่ก็สามารถได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ จำพวกที่สามนะนี่นะ นั่นเนี่ยเหมือนเปรียบเหมือนอย่าง ดอกบัวที่มันใกล้จะพ้นน้ำอยู่แล้ว ทีประเภทที่สี่ เปรียบอุปมาเหมือนอย่างดอกบัวที่พ้นจากน้ำแล้ว คอยแต่จะ รับแสงพระอาทิตย์เท่านั้น พอได้รับแสงพระอาทิตย์ก็บานทันทีเลยฮะ คนจำพวกนี้ เรียกว่าเป็นคนมี บุญวาสนาบารมีแก่กล้ามากทีเดียว แล้วก็เป็นคน มีชวนะจิตไวที่สุด ถ้าว่าเปรียบกับ นักเรียนนักศึกษาอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นนักศึกษาที่เด่นกว่าเพื่อนทั้งหมด สอบได้เปอร์เซ็นต์สูง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นู่นแหละ หรือบางอย่างก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นแหละ เป็นอย่างนั้น เพราะว่า จำพวกที่สี่นี่ เมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมบาทพระคาถาพระคาถาเดียวเท่านั้นน่ะ จบลง ท่านได้บรรลุมรรคผล ธรรมวิเศษเลย เรียกว่าบรรลุอรหัตผลเลยทีเดียว เนี่ยจำพวกนี้ แต่ว่าลำดับนี้ก็ไม่ถูกหรอก ต้องลำดับแต่จำพวกนี้ไปเป็นลำดับจำพวกที่หนึ่ง ไปจนถึงจำพวกที่สี่นั่นแต่ว่าก็คงไม่เป็นไรหรอก นี่คนเราเนี่ยมันมี นิสัยวาสนาบารมีมากน้อยกว่ากัน เป็นลำดับไปอย่างนี้แหละ ฉะนั้นทุกคนให้พึ่งพาพากันพิจารณาดู ตนของตนว่า ตนนั่นน่ะ มีอุปนิสัยวาสนาบารมีมากน้อยเพียงใด นี่ อันเรื่องอย่างนี้นี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะต้องพิจารณาตัวเอง มันก็รู้ได้ตอนภาวนาแหละ หันภาวนานั่น ทำอย่างไรอย่างไรจิตก็ไม่ลงอย่างนี้ มันคอยแต่จะ เฉไปทางอื่นอยู่ ภาวนายากแสนยาก เพราะว่าจิตจะรวมลงไปข้างหนึ่ง ได้นี่ก็ แทบแย่ อันนี้เรียกว่า มันก็เปรียบกับ บุคคลประเภทที่ ประเภทที่สาม นั่นแหละ ประเภทที่หนึ่งนั้นท่านเรียกว่าอุคติตัญญูผู้ที่ตรัสรู้เร็ว ประเภทที่สองวิปจิตัญญู นี่แปลว่าพวกที่ ตรัสรู้ ช้าลงไปกว่าพวกแรกนั้นหน่อยหนึ่ง พวกที่สาม เนยยะ บุคคล ประเภทที่สามนี่ แปลว่าพวกนี้จะต้องได้ ปฏิบัติฝึกตนทรมานตนต้องฟังต้อง สนใจในการฟังการเรียนการจำ การประพฤติปฏิบัติ ทรมานตนไปให้เต็มที่ อินทรีย์จึงจะแก่กล้าขึ้นไปได้ แต่ว่าประเภทที่สามนี่ผลสุดท้ายก็ได้บรรลุมรรคผล แต่ส่วนมากก็มักจะบรรลุมรรคผลขั้นต้นนั่นแหละ ขั้นที่สองนี่แหละ นี่ให้พากันเข้าใจอันนี้ท่านเรียกว่าเนยยะ อันที่ว่าพวกที่สี่นั่นปะดะปรมะ พวกนี้นั่น ปฏิบัติอย่างไรอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ในชาตินี้ แต่จะเป็นอุปนิสัยปัจจัย ติดตามไปในชาติต่อไป เป็นอย่างนั้น จำพวกที่สี่เนี่ย มันไม่แน่นอนเลยชีวิตนะ บางทีก็อาจจะไปสู่อบายภูมิทั้งสี่เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว บางทีก็ได้ไปเกิดสวรรค์หรือว่าได้เป็นมนุษย์อีก ชีวิตไม่แน่นอนจริงๆคนจำพวกที่สี่เนี่ย เหมือนอย่างไอ้หน่อบัวอย่างที่ว่ามานั่นแหละ มันมีเปลือกตมหุ้มอยู่บางทีก็ พวกเต่าพวกปลาไปกัดไปกินเสีย ก็เลยงอกขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันแล้ว คนประเภทที่สี่นี่บางทีก็ไปทำบาปทำกรรม ใส่ตัวเอง แล้วตายแล้วก็เลยไปตกนรกหมกไหมอยู่ในอบายภูมิ เลยไม่มีโอกาสที่จะได้สั่งสมบุญกุศลความดีอะไร ในการต่อไปได้นี่นะ เมื่อพ้นจากบาปจากกรรมนั้นมาแล้ว เลยมาพบนักปราชญ์บัณฑิตเข้า ท่านแนะนำชักจูงให้ทำความดีไปก็ได้ตั้งต้นทำความดีไป ก็จึงเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีสืบต่อไป นี่ ประเภทที่สี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันกรวดสำรวจกรวดกาดู เราจิตใจของตนทุกคนทุกคน เมื่อรู้ว่าตนยังมีอินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่เนี่ยก็พยายามเข้าขมักเขม้นเข้า สำรวมตนเข้าไปให้ดี ก็ไม่ควรที่จะไปหวง ร่างกายสังขารนี่ไว้เปล่าๆกลัวแต่เจ็บปวดกลัวตั้งแต่เมื่อยล้า กลัวแต่ทุกขเวทนา แล้วก็ไม่อยากทำความเพียร ในอย่างนี้นี่ ได้ชื่อว่าเป็นคน ไม่มีปัญญาแบบนั้นนะ ถ้าคนมีปัญญามันก็จะต้องคิดแหละ ว่าไอ้ตนอยู่เปล่าๆนั่นน่ะมันไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายหรือ คนที่อยู่เปล่าๆไม่ต้องทำอะไรนั่นไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ตายเนี่ย นั่นแหละ อยู่เปล่าๆนั่นแหละยิ่งจะตายไวอะ ร่างกายอันนี้มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์กลไกนะ เครื่องยนต์ต่างๆนี้ถ้าหากว่า ไม่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องไม่ได้ ใช้งานไปบ้างอย่างนี้มันเกิดสนิมแล้ว สตาร์ทไม่ติดเลยใช้ไม่ได้เลย อันนี้เหมือนกันเนี่ยร่างกายของคนเรานี่ถ้าไม่ทำงาน อะไรเลยอย่างนี้ เดี๋ยวก็อ่อนเพลีย และเหี่ยใจลงไปก็ตายไปๆนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะ อย่าไป กลัวแต่เจ็บกลัวแต่ตายกลัวแต่เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ แล้วไม่ทำความเพียร ไม่ประโยคพยายามให้ทำใจให้สงบระงับ ไม่พยายามอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างนี้ นับว่าเป็นความประมาท เป็นความประมาทโดยแท้จริง ผู้ไม่ประมาทแล้วก็อย่างว่าเนี่ย อ้าวมันเจ็บอย่างนี้ก็เอาทุกข์นั่นแหละมาเป็นอารมณ์ นี่แหละทุกข์ในขันธ์ห้าเห็นไหม เมื่อไหร่เราถึงจะเบื่อหน่าย ยังจะมาพอใจอยู่กับขันธ์ห้านี่หรือ มันเจ็บอยู่อย่างนี้แหละมันเป็นทุกข์ มันร้อนมันหนาวมันเป็นอะไรแปรผันหวั่นไหวอยู่อย่างเนี้ย แล้วยังจะมายินดีพอใจกับมันอยู่เหรอ นี่ก็เอาทุกข์นั่นแหละเป็นอารมณ์แล้วก็สอนใจตัวเองเข้าไป ใจนี่เมื่อปัญญาสอนเข้าไปแล้วมันก็เห็นชอบสิมันก็เห็นแจ้ง เมื่อเห็นแจ้งก็เบื่อหน่ายในทุกข์แล้ววันนี้นะ เมื่อมันเห็นว่ามันเป็นทุกข์เข้ามายึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ เช่นนี้มันก็หัดปลงวางขันธ์ห้านี่ลงไป เลื่อยไปอย่างนั้นเนี่ยภาวนาทีไรก็นึกปลงขันธ์ห้านี้แหละ อย่าไปนึกอย่างอื่น สอนใจตัวเองให้ปล่อยให้วางขันธ์ห้านี้ แล้วให้ใจสงบนิ่งพร้อมด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ นี่ภาวนาทีไรก็ให้กำหนด ลงไปอย่างนี้ เพราะว่าจิตใจมันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในขันธ์ห้านี่ โดยที่ตนไม่รู้เลยนะไม่รู้ว่าจิตใจนี่มันยึดมั่น ขั้นเผื่อว่ามันรู้ แจ้งว่าใจนี่มันยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าอยู่มันถึงเป็นทุกข์อย่างนี้ มันพ้นแล้ว มันพ้นจากความยึดถือแล้ว ถ้ามันยังยึดถืออยู่นี่มันไม่ค่อยรู้แจ้งเท่าไรหรอก แต่ว่าเราก็เดาเอาแหละเดาว่าจิตนี่มันยังยึดถืออยู่ เพราะว่ามันหวั่นไหวอยู่นี่ เนี่ยเรารู้เอาตรงนี้รู้ว่า รู้ได้ว่าจิตหวั่นไหวอยู่ นี่ถ้าจิตหวั่นไหวอยู่นี่ก็แสดงว่าจิตยังยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้านี้อยู่ ถ้าเห็นแจ้งชัดว่าจิตไม่หวั่นไหว ต่อทุกข์ต่อสุขต่อความแปรปรวนของขันธ์ห้านี้แล้วอย่างนี้ มันก็รู้แจ้งได้เลยว่าจิตนี้หลุดพ้นจากขันธ์ห้านี้แล้ว ด้วยอำนาจแห่งปัญญา ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้